พีระมิดของ capitalist system นะครับมาก็คือเราจะรู้ว่าตัวเราอยู่เฉยๆเราก็จนลง
เฉยๆ เราก็จนลง
เราสมัยก่อนตอนผมเด็กๆเนี่ยก๋วยเตี๋ยวชาม5 บาท10 บาทนะครับตอนนี้ชาม50เนี่ยเชียงใหม่นะครับไม่ใช่กรุงเทพด้วยนะครับกรุงเทพผมไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะครับเราทานอาหารเนี่ย100 บาทถึง100 200 บาทค่าทองปัจจุบันเนี่ยนะครับ 28,000 บาทล่าสุดที่ซื้อทองให้ลูกไปนะครับแพงมากสมัยก่อน 4,000 บาทนะครับค่าทองเพิ่มขึ้นมา6 4 28 6 เท่าคำถามคือเงินเดือนของเราเพิ่ม6 เท่าหรือไม่ครับ ไม่ครับ อันนี้คือการเปรียบเทียบทองราคาทองจริงๆมันเท่าเดิมแต่ค่าเงินมันลดลงทำให้ราคาทองมันสูงขึ้นนะครับดังนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับถ้าเราไม่เข้าใจและเราไม่ได้ศึกษานะเราจะทำให้ตัวเราเนี่ยกลายเป็นคนจนอย่างไม่รู้ตัวนะครับกลายเป็นคนจนอย่างไม่รู้ตัว นะครับวันนี้เนี่ยมีคนคุยเรื่องของ ธุรกิจนะครับมากมายไม่ว่าจะเป็น Metaverse ดีไหมครับ ถ้าดีนะครับคนที่เป็นเจ้าของหุ้นจะต้องถือหุ้นต่อ เทสลาดีไหมครับ เทสลาคืออะไรครับรถยนต์ถ้าเทสลาดี คนถือหุ้นต้องถือหุ้นต่ออเมซอนดีไหมครับธุรกิจออนไลน์ ตอนนี้ทุกคนหลายคนหันมาทำธุรกิจออนไลน์หันมาค้าขายบนธุรกิจออนไลน์ดีไหมครับ ดีนะครับทุกคนบอกว่าดี3ธุรกิจกำลังรุ่งแต่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังความลับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ในตลาดทุน นะครับอันนี้ชื่ออะไรครับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ที่ผมกำลังเปิดให้ดูเนี่ยนะครับคือ Facebook Inside Activity ก็คือ การซื้อขายหุ้นสำหรับคนวงในบริษัทนั้นๆนะครับเราจะเห็นว่าตั้งแต่เดือน 10เนี่ยนะครับ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเนี่ยนะครับทำการ sell หุ้น ออกมาเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ700,000หุ้นราคา338 ดอลลาร์เห็นไหมครับ แล้วก็ sell ออกมา 200,000 หุ้นนะครับอันนี้ 70,000 กว่าหุ้น300 ดอลลาร์อันนี้ก็ 70,000 แล้วก็เป็น auto sell มาตลอดใช่ไหม auto sell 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 แล้วก็ sell 70,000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 นะครับคำถามคือถ้ามันเป็นของดีคนจะขายไหมครับ อ่ะอันนี้ธุรกิจหนึ่งนะครับธุรกิจที่2เทสลาออกมาประกาศว่าเดี๋ยวเขาจะขายหุ้นนะครับเพื่อเอาไปใช้ภาษีนะครับมา อะไรนะครับ อีลอน มัสก์ก็ทำการขายหุ้นเหมือนกันนะครับผมไม่ดูเนี่ยนะครับขายหุ้นเห็นไหมครับ เนี่ยครับ sell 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 มาร์คอีลอน มัสก์อีลอน มัสก์ sell sell 3 ล้าน1 ล้านกว่านี่นะครับ ธุรกิจ รถยนต์ไฟฟ้ากำลังจะมาแต่เจ้าของกลับขายหุ้นเอง อีกอันหนึ่งครับ Amazon ครับ Amazon เนี่ยเริ่มขายหุ้นในช่วงเดือน 11 ที่ผ่านมานะครับที่เห็นนะครับผมให้ดูนะครับ Amazon เนี่ย นะครับเบโซสเจฟนะครับก็ขายหุ้นเหมือนกันนี่50ล้านหุ้นคูณ 3,000 เป็นเท่าไหร่ครับ โอ้ <laughs> อันนี้50ล้านหุ้นคูณ 3,000 เป็นเท่าไหร่ครับ นะครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีการทยอยขายหุ้นเนี่ย50ล้าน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 เฉพาะก้อนนี้1เท่าไหร่ครับ100 200 300 400 500 600ล้านขายออกมาในราคา 3,000 กว่าเหรียญนะครับคำถามคือธุรกิจออนไลน์กำลังดีอยู่หรือไม่ นะครับ เขากำลังดีในหมู่ของนักลงทุนที่เขาเอาราคาหุ้นตั้งแต่ต้นๆขึ้นมานะครับอันนี้หุ้นอเมซอนขึ้นมาตอนนี้เขาขายทิ้งอยู่ข้างบนเนี่ยครับ 3,000 กว่ามาจาก200 กว่า300นะครับเทสลาก็ขึ้นมานะครับจากตรงนี้นะครับไม่เท่าไหร่ก็เป็นพันนะครับคนนี้เขาก็ขายเขาก็นักลงทุนก็บอกว่าเนี่ยครับเจฟเบซอสก็ขายหมดย่างมาอีลอนมัสก์ขายหมดแล้ว <laughs> หัวเราะนะครับ Facebook ก็เนี่ยครับเมตาเวิร์สพอประกาศเมตาเวิร์สเสร็จปั๊บเริ่ม auto ขาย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 ธุรกิจตัวเองออกมาในตลาดหลักทรัพย์ อีลอนมัสก์มาร์คซักเคอร์เบิร์กนะครับก็ถามว่ายังไม่ขายอีกเหรอนะครับสำหรับนักลงทุนนะครับทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่เข้าใจก็รู้สึกว่าธุรกิจมันดีก็จะทำธุรกิจในแนวที่กำลังจะเป็นคนที่เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆรถไฟฟ้าเองหรือออนไลน์เองหรือตัวเมตาเวิร์สเองเนี่ยก็ยังเป็นความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ มีงานหนึ่งครับ Netflix ครับ Netflix คนดูไหมครับคนดูเยอะแยะนะครับเขาเริ่มทยอยขายหุ้นแล้วนะครับ เนี่ยครับ นะครับฮองเจล้าน7ล้าน6 2ล้าน2ล้านนะครับเขาก็ทำการลากราคาขึ้นมาตรงนี้นะครับลากราคาขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็ขายหุ้นทิ้งไป Netflix กำลังดีอยู่หรือไม่ครับ นะฮะเนี่ยคนหลายคนเนี่ยก็อยากจะกระโดดเข้ามาทำธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์มาทำธุรกิจเกี่ยวกับสตรีมมิ่งมาทำธุรกิจเกี่ยวแล้วมันกำลังลงขาลงแล้วมันถึงจุดสูงสุดแล้วหรือยังนะครับ วิธีการทำธุรกิจของนายทุนทั่วๆไปของทั่วโลกผมคุยให้ฟังนะครับเพราะว่าผมได้ทราบความลับของนักธุรกิจทั่วโลกเขาจะสร้างปัญหาขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพปัญหาเรื่องอะไรเราก็ยังไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากการตัดต่อพันธุกรรมหรือการตัดต่อของเซลล์ต่างๆเพื่อทำให้เกิดโรคหรือเปล่านะครับแต่นักธุรกิจส่วนใหญ่หรือนักธุรกิจที่อยู่ในทุนนิยมเขาก็บอกว่าให้สร้างปัญหาขึ้นมาแล้วหาวิธีแก้โดยนะครับถ้าเป็นโรคก็เอาวัคซีน วิถีทุนนิยมสร้างปัญหาเพื่อสร้างการบริโภคนะครับเนี่ยครับโมเดอร์นาก็ลากราคาขึ้นมาตอนนี้ก็เริ่มขายละครั้งที่แล้วผมพูดไปก็ขายอยู่ประมาณ300กว่าเหรียญเห็นไหมครับปัจจุบันเนี่ยนะครับลงมาเนี่ยครับต่ำสุดเนี่ย200กว่าแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นธุรกิจเนี่ยเขาก็ทำการลากแล้วก็ทำบอกโอ้เดี๋ยวมีสายพันธุ์ใหม่มาเรื่อยๆนะครับก็จะทำการลากราคา